แปลงผักเสร็จแล้วนะคะ ก็ปลูกผักหน้าหนาวแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนนี้เอาเมล็ดมาหว่านนะคะ ไม่ได้เพาะนะหว่านเลย นี่เลยเป็นคะน้าจัมโบ้ คะน้าเห็ดหอม ตุ้งต้น กวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งดอกเล็กนะคะ แล้วก็ Butter Crunch Butter Crunch แล้วก็อันนี้คอสเหมือนฝั่งนี้ หว่านผักชีเอาไว้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นหอมแบ่งเวียดนามนะคะ นี่ นี่เป็นผักกาดขาวค่ะผักกาดเขียว ผักกาดหิน นี่หอมแบ่งไทยนะคะ ที่ปลูกเอาไว้อยู่แล้ว เอาต้นมาแยกนะคะ รอเขาแบ่งตัว นี่คือขึ้นช่ายจีนที่ใส่กระถางเอาไว้นะคะ ก็เอามาแยก ไม่ใช่มาแยก เอามาลง ปลูกในแปลง นี่ค่ะ